ก่อนอื่นเลยนะก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ผ่านหน้าจอแสงสีฟ้าทุกแพลตฟอร์มกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่ผมภูคนเดิมในช่องที่มีชื่อว่า pugreen channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ในหน้าของช่องที่มีชื่อว่าคุณดาฟุกบูมหรือคุณดาฟักบูมในซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่ สาม แล้วนั่นเองนะ เมื่อ ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยก็ได้ทำการอัพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก่อนจะมาพูดถึงเรื่องตอนล่าสุดเราพูดย้อนความเดิมตอนที่แล้วก่อนละกันเกี่ยวกับ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part สองเนาะก็เมื่อ อี พี ก่อนนะครับจะเป็นการโชว์เทพของ Camera Woman นะครับพร้อมกับเห็นภาพติดตาของ พี โอ วี นะว่าเขาเนี่ยยังเห็นเธอเป็นมนุษย์คนหนึ่ง จะพูดอะไรต่อวะโอเคทั้งคนทุกคนนะก็ถือว่าเป็นการโชว์เทพและการโชว์พลังเนาะแล้วก็เกี่ยวกับโอ้โห ยานุภาพของไอ้เจ้า Astro Toilet ว่ามันโหดแค่ไหน แต่ก็ฝั่งเราก็ร่วมมือด้วยด้วยการที่ร่วมมือกันไง ก็แบบคว้าชัยชนะมาได้หรือเปล่า จริงๆยังไม่ถึงชัยชนะด้วยซ้ำนะ เออ ก็ข้างลำบากพอสมควรนะกว่าจะกว่าจะสู้ได้เนี่ย ก็มีพรรคพวกมาเพิ่มนะ มีทั้งเออคนที่แบบว่าเห็น Titan Cameraman เป็น เอฟ ซี ก็แต่งตัวเลียนแบบมาสู้เนาะ เออ โอเค ก็มาดูกันนะครับว่า อี พี นี้จะเป็นเช่นไรเนาะ กับ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part สาม ก็ไปดูกันเลยครับ ตัดฉากมาต่อเลยเนาะ โอ้ เยี่ยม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 อย่างเท่ครับ ไททัน ไม่ใช่ไททัน Camerawoman เนาะ อย่างเท่เลย นี่ไงพวกแอตโตมาละ จะเอาชนะได้ไหมเนี่ย โห แต่ว่าตอนเนี้ยคือกลุ่ม Cameraman มันคืนชีพไง เออ มันคืนชีพไง ไม่มีอะไรจะหยุดยั้งได้ละ โอ้โห แล้วพวกนี้ไง โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย อย่าบอกว่าอาวุธของ Strider Camera เปล่า รุนแรงจังวะ เฮ้ย ผ่านไปไม่กี่ตอนอัปเกรดอาวุธขนาดนี้เหรอ เฮ้ย อัปเกรดอาวุธเยอะเกินไปป่ะ แบบ มันก้าวกระโดดไหมน่ะ คือจากระดับนี้มันอัปเกรดมาขนาดนี้เลยเหรอหัวเราะแบบชั่วร้าย นี่เดี๋ยวเจออาวุธใหม่ของ Cameraman นะ เอ้า เดี๋ยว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 เพิ่งโชว์โหดไปอย่าเพิ่งตายนะครับพี่ มีปัดตูดด้วย เฮ้ย นี่ไงถือเวลาโชว์เทพแล้ว อืม นี่ เอาว่า เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า ทำไมอะทีวีฮิวแมนอะ หรือว่าฮะ โอเค เมื่อกี้ผมไปเปิดซับมาแป๊บหนึ่ง อืม โอเค อะไรอ่ะ ฮะ โอ้โห ทำไมอยู่ดีลูกพี่โชว์แย่งซีนอย่างเงี้ย ฮะลูกพี่เออ เดี๋ยว ยังไงวะเนี่ย เปิดมาก็งงละเฮ้ยเนี่ยทีวีแมนมาเนี่ย แต่ไม่เข้าใจว่าร้านทีวีเปิดตัวซะ นี่อ่ะ เฮ้ย ลูกพี่จะโชว์เทพเลยครับ เดี๋ยวพี่อัปเกรดก่อนไหมก่อนจะไปสู้อ่ะลูกพี่สู้ไหวเออ โอ้นี่ไง นี่ไง โอ้โห เฮ้ยแต่ผมว่า เออ ลูกพี่นี่โหดขึ้นนะครับเนี่ยแต่ว่าอาวุธของพี่เนี่ยค่อนข้างจะล้าหลังนะครับนะกับยุคนี้ โอ้โหเนี่ยโดนกระสุนไม่กี่ทีแบบพังแล้วเนี่ยทีวีแมนอ่ะ โอ้นี่ไงทีวีโอ้พีวีพังเลย โอ้ ลูกพี่มาเป็นกระสอบทรายมาเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยว โอ้ คือว่าไททันแคมเมราแมนเฮ้ยไททันทีวีแมนยังไม่อยากแบบเสียเสียพรรคพวกไป แบบปราบประโยชน์อะเนาะแบบเดินมาช่วยเลยนะเออเพราะว่าก็ยังไงก็รู้ทั้งรู้อะว่า แค่เหล่าตัวเล็กๆทั้งหลายไม่สามารถแบบเอาชนะเจ้าพวกกองทัพนี้ได้หรอก โอ้โห โอ้แย่แล้วโอ้ ตายแน่เลยสไตเดอร์ใช่ไหม ใช่สไตเดอร์จริงด้วยไม่ใช่สไตเดอร์ไอ้รถถังเฉยๆ แต่แย่แล้วไงเมื่อ อี พี แล้วยังเป็นการร่วมมือช่วยด้วยกันอยู่เลย นี่อีบ้าเอ้ยนี่ แกไม่สามารถแกจะไม่ฆ่าใครได้ทั้งนั้น นี่อ่ะโหขนาดบาดเจ็บยังแกร่งนะ อืม แต่ว่าเละมากไม่เคยเห็นสภาพทีวีแมนเละขนาดนี้มาก่อน ตั้งแต่ดูดูเรื่องนี้มา ทำได้ดีมากเฮ้ย โอ้โหไอ้นี่มาอีกแล้ว เอาไงรู้ว่าลูกพี่ใหญ่มันน่าจะไม่ไหวนะมาขนาดนั้น ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย ไม่ไหวแน่ โหนี่ไงบอสแอสโตมาแล้ว โอ้โห เอาไงอะเฮ้ย ค้างแล้วก็จบงี้นะ คือว่าง่ายๆคือตอนนี้คือไททันทีวีแมนเนี่ย เตรียมตัวที่จะพีชีพแล้วแน่ๆนะครับทุกคนนะ เออ ประมาณว่าถ้าเกิดฝืนให้เจ้าพวกกองทัพตัวเล็กๆเนี่ยสู้ต่อไปอ่ะ มันก็มีแต่แพ้เท่านั้นนะครับกับแอสโตตัวใหญ่เนี่ย ยังไงแอสโตตัวใหญ่เนี่ยแม่งเอาชนะไอ้ กองทัพเล็กๆแค่เนี้ยได้หมดอยู่แล้วเนาะ เออ เพราะฉะนั้นแบบไม่มีทางเป็นไปได้แม้แต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยที่แบบว่าทั้งอะไร Camerawoman หรือว่ากองทัพโถส้วมที่ร่วมมือกับเหล่า Cameraman เนี่ยไม่สามารถเลยผมไม่สามารถเอาชนะพวกแอสโตตัวใหญ่ๆหรือว่าที่แบบระดับบอสได้รองบอสพวกเนี้ยเอาชนะไม่ได้แน่นอน พี่ไททันทีวีแมนเลยจึงจำใจต้องมาสู้นะและพร้อมกับยื้อเวลาถ่วงเวลาให้เหล่าลูกน้องเนี่ยหนีไปได้ กูดูสิสภาพสภาพทีวีแมนนี่แบบเละนะขนาดนี้แค่ลูกกระจอกนะเออลูกกระจอกตัวใหญ่ๆอ่ะ ยังทำเอาเละขนาดนี้ คิดสภาพเออเหล่าแบบ ลูกกระจอกของ <laughs> ทีเออ Camerawoman หรือว่า ใครก็ตามอ่ะเออไม่ชนะไม่ได้ไม่ได้หรอกและเนี่ย คือมันว่าทีวีแมนก็จะบอกเลยว่าเออใครเจ๋งสุดอ่ะ คู่ควรให้ฉันต่อสู้เนี่ยก็ออกมา นี่ บอสแอตโตออกมาเลยนะ แปลว่าบอสแอสโตนี่ก็คือยังแบบ ยัง นับถือไหมนับถือว่าเออไอเจ้าทีวีแมนเนี่ย ยังยังพอควรค่าต่อการต่อสู้กับฉันประมาณนี้เหรอเออ ก็คือเอาจริงๆอ่ะ บอสแอสโตให้แบบว่าลูกน้องอ่ะที่เหลืออีกสามตัวหนอสามหนอเนี่ยแม่ง มาลุมทีวีแมนก็เดี้ยงละคือตายแน่นอนอ่ะลุมอ่ะแต่นี่มันจะหนึ่งหนึ่งนะตอนต่อไปน่าจะหนึ่งหนึ่งกับบอสแอสโตแล้วทีวีแมน โอเคแต่ที่แน่ๆคือ ลาก่อนนะทีวีแมน ฉันจะขอให้นายแบบว่ารอดก็ก็น่าจะรอดนะแต่ก็น่าจะไม่รอดนะครับผมว่าทีวีแมนไม่รอดแน่เออตอนหน้าทีวีแมนเดี้ยงแน่ไม่ก็หนีทันเนาะแต่ที่แน่ Camerawoman ต้องรอดนะครับโอเค โอเค อี พี นี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค ส่วนเรื่องที่น้องๆหลายๆคนคอมเมนต์อยากให้ผม reaction อะไรผมจะพยายามทำให้ได้นะครับนะเออก็อย่าเพิ่งทวงเนาะมีน้องคนหนึ่งทวงบ่อยมากเลยไอ้ reaction อะไรกันไม่รู้ พยายามพี่พยายามทำแล้วแต่ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะเออเพราะว่าวันนี้อย่างเช่นวันนี้พี่กลับบ้านเร็วไงพี่ก็มาสามารถมาทำคลิปได้แล้วพอดีคลิปคลิปที่เสร็จมันออกพอดีเนาะเอออย่าเพิ่งทวงนะน้องพี่อยากทำนะแต่อย่าเพิ่งทวงเนาะเออขอร้องโอเคก็จบไปแล้วครับกับคลิปที่ชอบชื่นชอบยังไงเขาเขียนยังไงก็บอกมาได้ไปครับทุกคนบาย